นิโรธ กฎการออกจากการเวียนว่าย ตายเกิด จะ อยู่ จะ อยู่ในเส้นทาง ของรูปสัญญา จะอยู่ในรอยต่อ ของฌานทั้งสี่ ใน รูป สัญญา จุดนิโรธนี้ คือเส้นทางออกจากสังสารวัฏ โดย อานาปานสติ ตลอดเส้นทางนี้ เส้นทาง สุดท้ายของปลายทางเส้นทางนี้ <coughs> ก็คือ สิ้นสุดองค์ฌานที่สี่ สิ้นสุดรูป สัญญา สิ้นสุด ลมหายใจสุดท้าย ชั่วคราว ปลายทาง นี้ จะมี ประตู นิพพาน ขวางกั้น อยู่ จะ ไขกุญแจ เปิดประตู และเดิน ข้ามไปอีกฟากฝั่งที่ไม่ตายก็คืออมตะ จะต้อง ใช้ ความรู้ เรื่อง อริยสัจสี่ ใช้ความรู้ เรื่องกฎ การเวียนว่ายตายเกิด หรือสมุทัย ใช้ความรู้ เรื่อง กฎการออกจากการเวียนว่ายตายเกิด และวิธีปฏิบัติ มรรคมีองค์แปด ย่อเหลือหนึ่ง ก็คืออานาปานสติ หรือปฏิบัติธรรมภาวนา อานาปานสติ ในข้อที่เจ็ดก็คือ สัมมาสติ พัฒนา จนเป็นจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ ก็คือ พัฒนาจากอานาปานสติ เป็นจิตตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจ เมื่อสิ้นสุดรูปสัญญา ก็สิ้นสุดลมหายใจสุดท้ายชั่วคราว ก็คือ ด้วยความจางคาย ดับไม่เหลือแห่ง อวิชชา หรือด้วยความจางคาย ดับไม่เหลือแห่งจิตตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจ ทำให้ สังขารดับ สังขาร ดับ ทำให้ วิญญาณดับ วิญญาณดับ ทำให้นามรูปดับ และไล่ไปจนจบสายชาติชรามรณะดับ อันนี้คืออิทัปปัจจตา และปฏิจจสุปบาทสายดับ หรือกฎการออกจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งพุทธองค์ก็บอกเราชัดๆอยู่แล้ว